สวัสดีครับ วันนี้พี่จอนนะครับ
ครับ
มารับรถจากสมุทรปราการนะพี่
ครับ
วันนี้ซื้อรถอะไรครับผม
อีสุครับ
4 ประตู เห็นรถไหมพี่ตอนจอง
สี่ประตู เห็นแต่ในรูป
เห็นแต่ในรูปไม่เห็นตัวจริงนะครับผมซื้อกับเซลล์คนไหนพี่
ไม่เห็น ชื่อเนี่ยครับคนเนี้ย
<laughs> ยังไม่รู้จักชื่อกันเลยนะซื้อรถนะครับ ก็ การบริการของเซลล์นนท์เป็นไงพี่
ดีมากครับ
ดีมากนะครับผม
อืม
คิดยังไงถึงซื้อรถกับป.รุ่งเรืองออโต้พี่
คือ ก็ปกติไม่ซื้อ ไม่เคยซื้อ โดยไม่เห็นรถอ่ะแต่เพิ่ง
อ๋อครับผม
พอมาเจอที่นี่ก็เห็นรถมันชอบใจแล้ว
ครับ
แต่รูปสวยไม่สวยไม่รู้เราก็ ตกลงซื้อกันไปก่อน
ตกลงซื้อเลยนะครับผมไฟแนนซ์บริการถึงที่ไหมครับ
อืม
ลูกค้า
ถึงที่ครับ
ถึงที่นะครับ ลูกค้าไม่เห็นรถนะครับ เห็นแต่รูปจองออนไลน์ซื้อเลยนะครับผมแล้ววันนี้จัดไฟแนนซ์เต็มยอดไหมครับ
ใช่ เต็มครับ
เต็มยอดนะครับ ผมอันนี้นะครับ ลูกค้าเปิดธุรกิจส่วนตัวนะครับจำหน่ายเกี่ยวกับอะไรนะครับรถจักรยานยนต์นะครับ ก็มีหน้าร้านชัดเจนตรวจสอบได้มีสต็อกตรวจสอบได้ก็ออกแบบไม่ต้องใช้เงินเหมือนกันนะครับ ก็วันนี้วันที่ 17 มกรานะครับหวยออกพอดีนะครับ ผมก็ ขอให้ได้ 36 ล้านนะพี่ได้แล้วอย่าลืมเซลล์นะพี่นะขอบคุณมากครับลูกค้าสวัสดีครับผม
ได้ครับ <laughs> ได้ครับครับ ครับ
เดินทางปลอดภัยครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณนะครับลูกค้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ